รักที่เราว่ารักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธนะฮะมองเห็นสามีและภรรยาตัวเองเป็นเหมือนกับกระสอบทราย เรื่องที่จะสนทนากันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเองคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณรู้จัก
ค่ะเรื่องที่ว่านี่คือเรื่องของความรักที่รุนแรงนะคะที่จริงแล้วเราก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่หลายครั้งเราอาจจะเห็นว่าบางคู่เนี่ยมีปัญหาเรื่องอารมณ์ใช้ความรุนแรงกันบางคู่มากไปกว่านั้นนะคะเป็นปัญหาเรื่องบุคลิก
ครับ
นิสัยใจคอเลย
ครับ
นะคะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆหรือ มีความผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธอมีประสบการณ์ที่ว่านี้นะครับลองไปฟังเธอดูนะครับว่าเธอพบอะไรมาบ้างเชิญชมครับ
เขาเป็นคนที่จะตีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเขาจะตีเรา คือหน้าตาเนี่ยเขาจะเฉยมากเฉยแล้วก็ยิ้มมาเลยแบบพัวซึ่งเราหลบไม่ทันพอหลบไม่ทันเนี่ยคิ้วแตก <chuckles> หน้าเยิน แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ ไปหาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า หูยทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไอ้ก็บอกว่า แล้วก็หนีเขาที่จริงๆแล้วพอเขาตีเนี่ยเขาจะนึกว่าการพอตีเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีความรู้สึกว่าเขาตีเขาได้ระบายแล้วเขาจะรู้สึกดี จะอยู่เฉยๆจะเหมือนความรู้สึกของเขาคือพอตีเราเสร็จเนี่ยเขาจะคิดว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือทุกอย่างปกติพอเขาอยู่กันด้วยกันมานานๆ ก็มีการก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นนิสัยของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือจะมีการตีกันตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา5 ปี อะฮะ จะตีกันมาเรื่อยแม้กระทั่ง จะไม่ จะกลายเป็นว่าข้างบ้านก็ถือเป็นเรื่องปกติไปแล้วซึ่งจะมีการตาเขียวหรือว่า หน้าเขียวนี่พอเดินออกมาเนี่ยข้างบ้านก็จะหัวเราะว่าอ้าวอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องสนุกของเขาหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเราเจ็บเราไม่รู้จะพูดยังไงถามว่าอยากร้องคือเวลาที่เขาถามเราเงี้ยความรู้สึกของเราคือแบบอายแล้วก็จะร้องไห้แล้วก็ต้องแบบเดินเข้าบ้านไปไหนไม่ได้ จนกว่าไอ้รอยช้ำรอยเขียวเนี่ยที่หน้าจะหาย
และนั่นก็เป็นประสบการณ์จากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอที่มีกับความรักที่รุนแรงของเธอนะครับและวิทยากรที่มาพูดคุยกับประเด็นสนทนาในวันนี้ในสัปดาห์นี้ของเรานะครับ คุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสารครับสวัสดีครับคุณหมอยงยุทธ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เรื่องคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะตบตีกันเนี่ยก็ยังมีให้เห็นกัน อยู่เรื่อยๆนะครับ เห็นกันมีฟังกันมีก็ฟังกันมานะครับถ้าคู่ไหนเป็นคนดังหน่อย ก็จะเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อะไรทำนองนั้นนะครับเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
โดยทั่วไปมันก็เป็นเรื่องของความกดดันนะครับที่จะทำให้เกิด
ครับ ครับ
ความกดดันนี้ก็มีที่มา2แบบคือของเก่ากับของใหม่ ของ
ของเก่าของใหม่อ้าวดีดี
ของเก่านี่ก็คือหมายถึงว่าคนบางคนเนี่ยวิถีชีวิตของเขาเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กมาเนี่ยได้รับความรุนแรงจากในครอบครัวมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาจะมีแนวโน้มของการแก้ปัญหากับคนใกล้ชิดอย่างเช่นในครอบครัวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ที่จะเป็นลักษณะของการใช้ความรุนแรง
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของเก่า
อืม
นะครับ พวกนี้บางทีจะรุนแรงมากทีเดียวนะครับ
ครับ
เพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้มันมาจากของเก่าที่สะสมอยู่ในจิตใจส่วนที่จะเป็นปัญหา
อืม
มากอีกอันหนึ่งก็คือบรรดาของใหม่ทั้งหลายในก็คือของใหม่นี่หมอหมายถึงว่าชีวิตคู่ที่อยู่มาด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความกดดันในชีวิต
ครับ อืม
ความกดดันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งไม่ได้เกิดจากในเราสองคนหรอก แต่เกิดจากความเครียดในชีวิตที่มันสะสมมา
ครับ
เช่นความเครียดในการทำงานใน การจราจรหรืออะไรก็ตามนะฮะมันสะสมกันมาเนี่ย
อืม
เวลาคนเราเข้าบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีความคาดหวังต่อภายในครอบครัว
อ๋อครับ
ค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งมีความ เครียดเป็นต้นทุนสะสมอยู่แล้วมาประสบกับความไม่สมหวังนะครับตรงจุดนี้นี่ก็จะทำให้กลายเป็นปัญหาของความกดดันพูดง่ายๆก็คือว่าเกิดความขัดแย้งกันแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่แบบเมื่อแก้ปัญหาไม่ถูกก็กลายเป็นปากเป็นเสียงเมื่อเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็
อืม ครับ
จากความรุนแรงทางวาจามันก็กลายเป็นความรุนแรงทางกายก็จะมีการซ้อมหรือว่าอะไรต่างๆได้นะครับ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นประเภทที่ถึงขนาดเป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมักจะเข้าข่ายประเภทที่แบบมีของเก่าสะสมอยู่ด้วย
อ๋อ
แล้วก็อาจจะบวกกับของใหม่เข้ามา
ครับครับ
ไอ้เรื่องอารมณ์รุนแรงเนี่ยนะคะพูดไปก็เข้าใจยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรามีตัวอย่างนะคะที่จะลองฟังกันดูว่าเวลาที่เกิดอารมณ์รุนแรงแล้วควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะมีประสบการณ์มาเล่าจากผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ
ครับ อืม ครับลองไปฟังเสียงของเธอผู้นี้ดูครับ
มา2 ปี2 ปีครึ่งแล้วนะคะแล้วตอนแรกนึกว่าปีแรกจะไม่รอดเพราะเราหมายถึงว่าร้องไห้กลับบ้านบ่อยอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้แล้วแบบไม่รู้จะคุยกับใครก็กลับไปคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่ก็ไม่เคยส่งเสริมให้มาคือให้ทนอย่างเดียว
คุณแอน ค่ะ คุณแอนคะกับสามีคนนี้นี่คบกันก่อนแต่งงานนี่นานไหมคะ
คบกันแค่6 เดือนค่ะ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วตอนคบกันถ้าจะถามเท้าความเราก็รู้นะคะพอจะรู้ว่าเขาเป็นคนพูดตรงตอนคบก็พูดตรงเขาไม่ใช่คน ตอนแต่งนี่เป็น10หลังแต่งติดลบอะไรไม่ใช่อย่างนั้นก็คืออาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมเป็นตั้ง12 13เพราะว่าก่อนแต่งเราเจอกันอาทิตย์ละครั้งพาไปกินข้าวดูหนังคุยกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเจอคำพูดบ้างแต่เราก็แบบกลับมาเราทำงานของเราใช้ชีวิตในครอบครัวเราเดิมเราก็ไม่เครียดนึกออกไหมคะพอแต่งงานเราเจอทุกวันเราฟังทุกวันเราก็จะ โอ๊ยทำไมแบบแรงขึ้นเรื่อยๆเราทนไม่ไหวแล้วนะก็ถึงขนาดเลือดตกยางออกตีกันเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าทะเลาะกันแล้วไปถึงจุดหนึ่งก็คือควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วเกิดมีปัญหาขึ้น
อ๋อ อ๋อ
บางทีฝ่ายภรรยาก็ต้องป้องกันตัวเองใช้อาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะสามีอาจจะเริ่มต้นจากใช้กำลัง
อืม ครับ
แล้วมันก็จะค่อยๆต่อยอดความรุนแรงไปครับ
ทั้งหมดนี้มันเป็นผลจากการที่ ทั้งคู่ทำร้าย ทางด้าน จิตใจซึ่งกันและกันแล้วมัน เป็นยังไงครับคุณหมอวิวัฒนาการหรือ evolution ของไอ้การที่สามีภรรยาเขาทะเลาะตบตีกันเนี่ยครับคุณหมอ
ก็ควรจะดู2กรณีนี้ฮะ
ครับ
กรณีแรกก็คือว่าดูว่าชีวิตเรามีของเก่าอยู่หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าชีวิตเรามีของเก่าเนี่ยสิ่งที่จะ ต้องแก้ไขเนี่ยมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นอย่างการไปพบกับผู้ให้คำปรึกษาหรือว่าการที่จะไปหาทางเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้สามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างเรียกว่าลึกซึ้งเลยนะครับอย่างเช่นไปเข้า
อืม ครับ
อย่างบ้านเราก็คอร์สทางศาสนาก็มีสอนเยอะนะ
อืม
สอนให้แบบสมาธิสอนให้แบบมีสติอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องการบำบัดหรือดูแลตัวเองอย่างลึก แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแค่เป็นแค่แบบที่2แบบเดียวคือเป็นเรื่องของใหม่ที่เราสะสมกันมาคาดหวังกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ ของใหม่ อืม
อันนี้นี่เราก็สามารถที่จะ กลับมาทบทวนดูซิว่าเราจะมีวิธีการยังไงในการที่จะ คิดต่อกันแล้วก็ พูดคุยกันในการแก้ปัญหาสมัยได้ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราพยายามจะทำก็คือว่าพยายามที่จะหยุดความคิดของตัวเราเองซะก่อนนะครับ
ครับ ครับ
อย่างความคิดของตัวเราเองที่เราจะหยุดได้ก็ผมยกอย่างเช่นว่า วิธีที่พื้นๆที่สุดก็คือว่าแยกกันซะเวลามีอารมณ์ ใช่ไหมฮะอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดยิ่งเผชิญหน้ากันมากๆเนี่ยมันยิ่งทวีความคิดและทวีความรู้สึก
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ช่วงนี้นี่ก็คือว่าแยกกันซะก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เวลาแยกกันนี่ให้แยกกันจริงๆเพราะในขณะนั้นมันต้องการความสงบ บางทีเนี่ยผมพบเหมือนกันนะที่เข้ามาปรึกษาว่า คือฝ่ายสามีเห็นโมโหก็แยกตัวไปชั่วคราว
ครับ
ภรรยาเห็นสามีโมโหก็รู้สึกผิดพยายามจะไปง้อตอนนั้น
อ๋อไม่เหมาะ
ซึ่ง ไอการง้อตอนนั้นเนี่ยเป็นขณะที่สามีเขาอยากจะทำใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปง้อมันง้อไม่ขึ้นเขาก็เพราะง้อไม่ขึ้นตัวเองก็น้อยใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งสะสมกันไปเรื่อยเพราะฉะนั้นอย่างวิธีแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดช่วงที่ต้องการจะเวลานอกก็ขอเวลานอกให้มันแบบใจเย็นแล้วก็ค่อยมาว่ากันที่หลังหลังจากที่อารมณ์สงบแล้ว
อืม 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 ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่สามารถใช้ได้ดีในการที่จะเผชิญปัญหาครับ
อืมครับ
ผู้หญิงนี่นอกจากถูกทำร้ายร่างกายแล้วผู้หญิงจะรู้สึกว่ามันเหมือนถูกทำร้ายทางจิตใจ
อืม
ครับ
แล้วก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคือเราจะรู้สึกว่าคนในครอบครัวน่าจะเป็นคนใกล้ชิด น่าจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ทนุถนอมนะคะ
อืมไม่น่าจะ
ไม่น่าจะเป็นคนที่ทำร้ายทางจิตใจให้เกิดให้มีเราไม่สบายใจอย่างนี้ค่ะ
ครับ
คือจริงๆต้องขอบอกให้มองให้กว้างขึ้นนิดหนึ่งว่าจริงๆเวลาผู้หญิงบอกว่าตัวเองถูกทำร้ายทางจิตใจเนี่ยเราลืมไปว่าการทำร้ายทางจิตใจเนี่ยมันเป็นการทำร้ายซึ่งกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราไปวิเคราะห์จริงๆส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาของทั้งคู่ เพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะแสดงออกมากกว่าในการที่บอกว่าตัวเองถูกทำร้ายทางจิตใจอาจจะต้องเกี่ยวผู้ฟังนิดหนึ่งว่าคำว่าถูกทำร้ายทางจิตใจนี่คือมันไม่ได้ออกมาเป็นเรื่องทางร่างกาย
ค่ะ
โดยตรงแต่มันจะออกมาเป็นวิธีการอย่างเช่นที่เราพบบ่อยๆก็อย่างเช่นไม่สนใจ
อืม
นะครับวิธีไม่สนใจแล้วก็วิธีหนึ่งที่เราพบบ่อยก็คือว่าให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายผิดอยู่เรื่อย
อืม
นะทำอะไรผิดหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลาทำอะไรผิดหมดพวกนี้นี่ก็เป็นวิธีการของการทำร้ายทางจิตใจ
อืมอืม อืม
ซึ่ง ลักษณะของการทำร้ายทางจิตใจในที่จริงเป็นกระบวนการที่แบบเกิดขึ้นซึ่งกันและกันคือหมายความว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีอัตตาต่างก็มีเอาชนะ
ครับ
ใช่ไหมฝ่ายหนึ่งก็ใช้วิธีดื้อเงียบอีกฝ่ายหนึ่งก็ใช้วิธีซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นปริยาซึ่งกันและกันเพราะเวลาแก้ปัญหานี่ก็คือว่าต้องแก้ปัญหาทั้งคู่นะครับคราวนี้เวลาบอกแก้ปัญหาทั้งคู่เนี่ยมันแก้ยาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในความจริงก็คือว่าต้องแก้ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อน
ก่อน
เพราะฉะนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตามถ้าเห็นว่าเอ๊ะความสัมพันธ์เรามันมึนชานะความสัมพันธ์เรามันเป็นไปด้วยแต่ลักษณะที่จะเอาชนะลักษณะที่เรามองแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดนั่นน่ะเป็นอาการ
อืม อ๋อครับ
ของการที่เรามีการทำร้ายจิตใจกันภายในครอบครัว
ครับ
ก็ต้องมาดูซิว่าเราจะแก้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นฝ่ายที่เรารู้สึกว่าเราใช้วิธี คือเวลาทำร้ายจิตใจมันจะมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งใช้วิธีดื้อเงียบอีกฝ่ายหนึ่งใช้วิธีดื้อแรง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เพราะฉะนั้นเราก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายดื้อเงียบเราก็ควรจะเป็นฝ่ายที่
ดื้อ
พูดแสดงออกมากขึ้นขอความบอกความรู้สึกเรามากขึ้น
ครับ อืม
ว่าเรารู้สึกยังไงที่เราแบบเขาพูดกับเราอย่างนี้ใช่ไหมครับแสดงตัวเราให้มากขึ้นเขาก็จะได้มันได้มีการปรับในทางที่ถูก
อืม ครับ
ในมุมกลับกันถ้าเราเป็นฝ่ายที่ ฝ่ายออกแรงนะใช้เหตุผลอยู่เรื่อยตำหนิเขาอยู่เรื่อยใช่ไหมถ้าเรารู้สึกตัวตรงนั้นเราก็อาจจะเป็นฝ่ายให้เขาลดความรุนแรงลงแล้วให้เขาได้มีโอกาสพูดมากขึ้นถามความเห็นเขามากขึ้น
อืม
ให้เกียรติเขามากขึ้นไอ้ความทำร้ายทางจิตใจซึ่งกันและกันนี้จะลดน้อยลง
ครับ ครับครับส่วนไอ้บางครอบครัวที่เขาบอกว่าทำร้ายร่างกายกันเป็นอาจินเลยเนี่ยมันมีผลมาจากเขาเรียกว่ามันเป็นความผิดปกติทาง
ทางจิตใจ
จิตใจเขาเป็นพวกซาดิสอะไรเงี้ย มันแตกต่างกันไหมครับคุณหมอ
จริงๆไอ้คำว่า sadomasochistic เนี่ยนะ
เออเนี่ย S&M เนี่ยฮะ
มันเป็นความผิดปกติทางเพศชนิดหนึ่ง
อ้าวเหรอฮะ
นะฮะคือมันต้องจะเรียกว่า
โอ้
sadomasochistic มันต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศก็คือหมายความว่ามีความสุขทางเพศต้องใช้ความรุนแรงหรือถูกใช้ความรุนแรงถ้าใช้ความรุนแรงก็ใช้
อืม
sadistic
ครับ
ถ้าถูกใช้ความรุนแรงก็เป็น masochistic
ซาดิสกับ masochist นี่ต้องมีเพศสัมพันธ์ตามมาด้วยโอ้
ครับแต่เรื่องสองเรื่องที่สัมพันธ์กันนะ
เอ๊ะมันยังไงฮะสัมพันธ์ยังไงคุณหมอ
คือสัมพันธ์กันในแง่ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราดูประวัติของพวก sadomasochistic เนี่ยนะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
มักจะมีประวัติของการได้รับความรุนแรงในวัยเด็ก
อ๋อเหรอฮะ
ฮะเพราะฉะนั้นการที่ได้รับความรุนแรงทางวัยเด็กเนี่ยมันทำให้ความแรงเนี่ยฝังใจ
อืม
ความแรงฝังใจมันก็มาแสดงทางเพศ2วิธีแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นลักษณะที่แบบว่าใช้ความรุนแรงกลับคืนอันนี้ก็เป็น sadistic
ครับ
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ว่าฉันเนี่ยมีความสามารถที่ทนได้ ไม่ว่าจะรุนแรงสักแค่ไหนมันก็ออกมาเป็น
เออ เออ
masochistic
มาโซคิส
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะเขามีการศึกษาว่า ระยะหลังเนี่ย sadomasochistic มันมีอุบัติการณ์ที่มากขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าระยะหลังเนี่ยสื่อในเรื่องของการวิตฐานแบบ sadomasochistic มันสื่อที่เผยแพร่บ่อย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามถ้าเราเห็นตามพวกวิดีโอโป๊อะไรพวกนี้นะครับ
ครับครับ
วิดีโอเกรดเรท R อะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะแสดงลักษณะเช่นนี้บ่อยเพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นที่เริ่มเรียนรู้เรื่องเพศโดยเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันจะไปเล้าให้เกิดการจินตนาการทางเพศในลักษณะเช่นนี้บ่อยๆพอเกิดจินตนาการทางเพศแบบนี้บ่อยๆมันก็จะอยากจะแสดงออกทางนี้บ้าง
อืม อืม โอ้ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อเอาสองอันนี้มาคลุกรวมกันคือมีประสบการณ์เคยได้รับความแรงด้วยและยังเห็นเรียนรู้ตัวอย่างแบบนี้บ่อยๆจากวิดีโอด้วยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้ยิ่งเกิดความ
ตัวอย่าง
รุนแรงในการที่แสดงออกในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นได้
อาการอย่างนี้คือผู้หญิงก็อาจจะไม่แน่ใจว่าแต่งงานไปแล้วจะเจอหรือเปล่าจริงๆจะรู้ตั้งแต่ก่อนแต่งไหมคะหรือมีวิธีไหมหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าก่อนแต่งงานก็ดูดีๆเพราะหลายคนจะบอกอย่างนี้
ครับ
พอแต่งไปแล้วปรากฏว่าทำร้ายร่างกายหรือว่าทุบตีภรรยาเนี่ยค่ะมันมาโดนทีหลังบอก
เออ คือจะดูยังไงใช่ไหมหรือจะไปลองมีเพศสัมพันธ์กันก่อนแล้วค่อยแต่งหรือไงฮะ <laughs> มันมีวิธีไหนไหมคุณหมอ
ค่ะ มีวิธียังไงไหมคะ
คือผมคิดว่าไอ้เรื่องที่น่าห่วงกว่าคือเรื่องความรุนแรงประเภทแรกที่เราพูดกัน
ค่ะ
เพราะว่านั้นเป็นจุดตั้งต้นของปัญหาที่พบบ่อย
ครับ
ซึ่งอันนี้สามารถที่จะรู้ได้อย่างตัวอย่างที่ผู้หญิงที่เราฟังมาเนี่ยเห็นว่าขนาดตอนยังเป็นแฟนกันยังมีความรุนแรงบ้างเลย
ค่ะ
จริง
ซึ่งนั่นแบบนานๆอาทิตย์หนึ่งเจอกันหนเดียวใช่ไหมมาอยู่ด้วยกันทุกวันนี่มันต้องยิ่งทวีความรุนแรงเพราะแบบนั้นเนี่ยก็จะต้องปรับตัวปรับใจกันซะก่อนหรือไม่ก็ถ้าเห็นว่าปรับตัวกันไม่ได้ก็ควรจะเปลี่ยนวิถีกันไปซะ
เลิกเลย
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของการที่จะรู้ว่าเขาเป็น sadomasochistic หรือเปล่าเนี่ยมันยาก นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโรคพวกนี้มันรักษาหายได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญก็คือว่ามันก็ควรจะ พยายามที่จะไปรักษาให้ตัวเองอาการดีขึ้นหรือหาย
อืม
จากไอ้ลักษณะเช่นนี้นะครับลักษณะเช่นนี้เขาบอกว่าที่มันไม่หายเนี่ยเพราะส่วนใหญ่มันเป็นเพราะความเรื้อรัง เราทิ้งเอาไว้อยู่เรื่อยๆแล้วก็จินตนาการแล้วก็
อืม
อยากอยู่งั้นน่ะแล้วใช่ไหมแล้วเราทางนั้นเข้าแล้วก็ไปหาทางออกสักทีนึงถ้าใช้กับคู่สมรสตัวเองไม่ได้ก็ไปใช้กับภรรยาน้อยกับหญิงบริการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แล้วด้วยลักษณะความเรื้อรังอย่างเงี้ยมันก็จะสะสมให้กลายเป็นเรื่องที่รักษายากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะมีคำเตือนอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรุนแรงจนผิดปกติเหล่านี้สามารถที่จะรักษาหายได้ครับ
ครับ เรื่องของรักรุนแรงนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะสงบสติอารมณ์แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับทำยังไงก็ไปปรึกษากับแพทย์นะครับในกรณีที่คุณหมอว่า